Every night, for as long as I can remember, I have been having the same dream. In this dream, I meet a boy, fall in love with him, start a family, and live happily ever after. I've always believed that
ตอนแรกก็ว่าจะฟังนะตอนนี้ไม่ละ โอเคทุกคน Welcome to Yandere Simulator วันนี้เราจะกลับมาเล่น Yandere กันแล้วก็มีอันนั้นน้องบอกว่าเออเนี่ยอยากให้พี่เล่นภาคแม่ให้ดูหน่อยได้ อันนี้คือฉันมาเล่นภาคแม่ให้ดูนะเนี่ย จะบอกว่าภาคแม่คือจริตได้มากเลยทาวิ่งนมนมเวอร์มากฉีดกี่ฉีดมากี่ซีซีฮัลโหลหมอหมออะไร ว่าให้ลูกด้วยเนาะเผื่อนูอีลูกนมเล็กเวอร์ แล้วนี้คือไปไง เพลงมันดังไปปะ
After I disposed of the girl.
ว้าว โอ้ เราต้องไปสคูลนะไปโรงเรียนกันเถอะ เรารู้สิว่าในภาคแม่ยังมีอิศัตรูหัวใจอยู่ไหมต้องเจอ อ่ะไปสคูลสิ โอ้มาแล้ว โอ้มาแล้ว นี่ในภาคแม่ของยันเดเระก็คือจะมาประมาณนี้เลยชอบชอบมุมกล้องอ่ะมุมกล้อง feel มันได้อ่ะ
It's you, trying to intimidate me?
แล้วคุณแล้วมึงเป็นใครเนี่ย แม่โอ้ยศัตรูหัวใจเราดูดิ ไม่เห็นสวยเลยฉันสวยกว่าตั้งเยอะเนาะ เห็นไหมทุกคนยังชายตามองนี่นี่นี่มองฉันมองฉันเห็นไหมอีนี่ยังชายตามองเลย เออนี่นี่นี่มองฉันมองฉันนี่เอออุ้ยมีแกนนักเลงแล้วว่ะ วันนี้ก็ไม่มีแล้วทุกคนเราก็จะมาเล่นแบบชิลๆตามสไตล์เรานั้นเราจะไม่มีการทำภารกิจเด็ดขาดจริงๆแต่เราจะแอบมาสังหารในพวกนี้อุ้ยมีแอบดูด้วยเราให้แก๊งนี้ไปก่อน แอบดูเลยนะ คุยอะไรกันอะ ว่าช่างมันเถอะ รุ่นพี่เราเหรอรุ่นรุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่ก็ได้อยู่นะ ไหนแอบซองแอบซอง ก็ได้อุ้ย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 อีดอกอีดอก เอา ฮัลโหล
I'm having trouble with one of my assignments.
อีแกนักเลง
It's for my least favorite school subject.
รู้สึกว่าทุกคนรู้สึกว่าแก นักเลงอ่ะจะต้องการ
I hate this stupid assignment so much.
อะไร
At this point, I just want someone if you're will- Really? You'll
เอาเกงในเหรอเกงในใครวะ อีบ้าอีผู้นี้บ้าแน่เลยอ่ะ งั้นตบเลย ตบเลยอย่าไปยอม ไอ้พวกนี้มันบ้า ส่องรุ่นพี่เสร็จแล้วก็ต้องการที่เราจะอยู่ในโรงเรียนนี้นะคือเราต้องเป็น อันนั้นให้เราจะต้องโชว์ความสามารถในความเป็นนักเลงให้แกนักเลงเห็นว่าเราเก่งแค่ไหนตบอีนี่แหละ เราต้องไปมีพรรคพวกก่อนในการเข้าไปท้าต่อยเพื่อชิงตำแหน่ง เออ เห็นไหม เออ บอกแล้วอย่ามาซ่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ โอ๊ย หืมต่อยกันไหมล่ะ มา อมอมโก๊กโก๊ก <laughs> ฮัลโหลโก๊กโก๊กอืม อุ้ยใครอะหน้าตาดีไหมนั่นน่ะผู้บ่าวฮัลโหลโอ้โหผู้บ่าว
I'm having. I hate this stupid assignment so much. At this point, I just.
เออ
If you're willing.
หนังสือเหรอ ห้องหนังสือเหรอ
Really?
โอ้ผู้ชายล่าหล่อต้องช่วยแล้วแหละ ไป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  อะไรอ่ะ อันนี้มันแบลเนาะ ถ่ายรูปเก็บไว้ที่ระลึกแล้วกัน ถ่ายไงวะช่างมันเถอะ <laughs> ดูดูดูหน้าด้วยดิทำไมหน้าหน้าแม่ยันเดเละแบบ แปลกๆอ่ะ บอกแล้วไม่มีอะไรมากตอนแรกตอนแรกจะไปจีบรุ่นพี่ไงมีตุบีมีนั่นมีศัตรูหัวใจเหมือนกันไง ภาคแม่ก็ตามว่ามีศัตรูหัวใจอยู่ แต่แล้วฉันว่าฉันจะไปจีบรุ่นพี่ไม่ได้ละ เจอกู ในเมื่อฉันอยากทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ฉันก็ต้องไปหาเรื่องนักเลงอย่างแรก step หนึ่งก็คือท้าต่อยนักเลงท้าแล้วคนหนึ่งแต่ก็ต้องเอาอีกแล้วค่อยที่หลังตอนนี้เราต้องมาช่วยหนุ่มรอก่อน ไปกันเถอะเย่ คนนี้ก็หน้าตาดีนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้เอาหนังสือ อะบุ๊กอะบุ๊ก อ่ะ อ่ะบุ๊ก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 อยู่ไหนล่ะนั่นนะบุ๊กอะ อ่ะ อ๋อฉันไปเก็บหนังสือมาละ เก็บหนังสือเสร็จต้องท้าต่อยต่อ ผู้หญิงรู้แล้วในเมื่อแก๊งนักเรียนเอ้ยแก๊งนักเลงผู้หญิงมันเคยเราเคยท้าตบกับมันแล้วคราวนี้เราก็ต้องท้าตบกับแก๊งนักเลงผู้ชายบ้าง น่ารำคาญต้องเปิดเพลงเหี้ยเนี่ย อ่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะตบไหมล่ะ มาสิมาสิ เออเอาดิโนโนมาเอาเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเออเอาปะล่ะกูต่อยเป็นนะกูก็ต่อยห่ำมันนะต่อยห่ำจุกเลยเป็นไงล่ะ แกงแกงต้องโดนโดนทุกคนเนี่ยต้องโดนทุกคนให้หมด ให้รู้ว่าเราเก่งในโรงเรียนนี้แค่ไหน เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาเปิดเพลงแล้วเอา เออมาดิมามาเลย อืม เออ เออ บอกแล้ว <laughs> หนึ่ง หนึ่งสะใจแอบหัวเราะ <laughs> ก็แพ้เนาะเออ อมอมอม โอ๊ย น่ะยิ้มสิ โอ้ย อะไรอะแค่ถ่ายรูปไม่ได้เหรอ ก็ว่าแหละคนเรามันแพ้อะก็ต้องอยู่ตรงนั้นเนาะ ไหนดูรูป อ้าว คนแพ้อะเนาะ เออ ไปละ นี่แมวเป้าใครเนี่ย <laughs> โอ้ยฉันอยากรู้อะ สมัยก่อนมันจะมีการแบบว่าแบบ มีมันอันนั้นเนาะสมัยก่อนก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งอะที่แบบว่าเราต้องเราต้องไปถ่ายกางเกงใน <laughs> เราต้องไปถ่ายกางเกงในอะมึงแล้วทีเนี้ยเราจะได้ค่าค่าของกางเกงในมาใช่ปะแล้วมันจะมีการซื้อเว้ยการซื้อน้ำยาเออฉันว่าฉันว่าเราสามารถฆ่านางได้ตรงนั้นแหละ ใช่คนนี้ไหม ก็เอาของมาให้อะจ้า
Oh my god, you
ยังไงฉันเป็นคนดีแต่สักพักก็จะเลวเออสักพักก็จะเลวแล้ว ไม่อยากเข้าจะเข้าชมรมอ่ะเข้าชมรมอีหวาน จอยชมรมอีหวานนะ นี่ คนที่อยู่ในชมรมอีหวานก็จะได้ที่ทัดที่ติดตรงผม เป็นเครื่องรางบอกว่าเออเนี่ย เราอยู่ในชมรมอีหวานนะผู้ชายผู้ชายคนนี้นะชื่ออีหวานนะทุกคน อ้าวอ้าวอ้าว ฉันอยากขโมยกุญแจนางอ่ะ อุ้ย อ้าวฉันได้ไปยังอ่ะ เปิดสิ ฉันได้กุญแจมาแล้ว โอ้ยโอ้ยในนี้ไม่มียาปะ ถ้าไม่ถ้ามียาเราจะได้ไม่ต้องถ่ายกางเกงในอีแกงนั้น อืม ฮะ เจอยาแล้วมึงเสร็จกูแน่ เป็นปิดประตูกันมันรู้ว่ากูเอาขโมยเพราะว่ากูขโมยกุญแจมัน
<laughs>
กูก็ไม่มีอะไรหัวเราะหัวเราะขำอืม เฮ้ยทุกคนตอนนี้กี่โมงตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบห้าเองยังมีเวลาอยู่ พวกนางก็แบบว่าแบบ กำลังจะขึ้นเรียนกัน เดี๋ยวเราจังหวะที่นางแดกข้าวใช้เทคนิคเดิมอุ้ย อ้าวรุ่นพี่กูไปไหนแล้วล่ะ ใครอะ รุ่นพี่เราไปไหนแล้วล่ะ ฮัลโหลพนม อุ้ยคนนี้ ใครหน้าตาดีสุด เธอคิดว่า เอาแล้วอะไรอะ ซูชิเหรอ เค้กเหรอ อร่อยเนาะ ฟรีเปล่าเนี่ย ไม่เห็น อ้าว ดูนะทุกคนนะ อืมมันคงชอบกันแหละอีดอก อ้าวแล้วรุ่นพี่กูล่ะกูซ่าเข้าชมรมนั้นเพื่อรุ่นพี่ โหคุณหมอเอ้ยคุณหมอเวอร์มากอีดอก ระวังระวังให้ดีเถอะ คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้สมุดของอันนั้นโอโอสนาปะ อันนี้คือ อ๋อ ผู้คนที่เอาของมาแบบผู้คนที่อันนี้คือของของแต่ละคนเหรอที่นางไปนั้นมาเหรอ เลียมากอีดอก ฉันเห็นท่าแท้มาแล้วฉันลองส่องอันนี้บ้างดิ อ๋อมันคืออันเดียวกันเนาะ พอเหอะพอเหอะ ไม่คนละกูไม่คนละ กูไม่คนละโอ๊ยกูไม่คนละโอ๊ยกูไม่คนละไม่เอาแล้ว เอาพอเหอะ เรียนละ เอาอะไรดีเอาเอามันสมองเนาะ เราต้องฉลาดไว้ก่อน อ้าวไม่เพิ่มล่ะ ตอนนี้กี่โมงละ อ้าวบ่ายหนึ่งเอากูเรียนต่อกูไม่ยอม มันอะไรอ่ะ อ๋อจะบอกนะว่าภาคแม่มันภาคแม่มันจะไม่มีการกินข้าวเหรอโหอ๋อลดหุ่นโดย diet diet ภาคแม่คือการ diet ทุกคน diet หมดฉันงงมากภาคนี้ ไหนคุณครูเนาะสุดมันก็เปรี้ยวเหลือเกิน จะเอาไหมล่ะก็จะแล้วไหมล่ะ จะแล้วไหมล่ะ ไม่เท่าไหร่หรอกอุ้ยคนนี้หล่อจัง อมมา คุยไม่ได้ด้วยไม่ให้คุยด้วย โอ๊ย มึงจะเอาไงล่ะไอ้เหี้ยเออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮะพี่ ออกจะหวานหวานผู้บ่าวทำอะไรอ่ะ โอ้ยคนโอ้ยคนนี้ผมเลิศมาก โอ้ยสัตว์ผักกูนั่นแหละกูจะเดินเนาะ sorry อ้าวอ้าวเอาก็จะเข้าห้องน้ำอ่ะ get away no no ว่ากูจะเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะมึงผลักกูทำไมล่ะงั้นก็ตบกันเลยงั้นก็ตบกันเลยมา เอาไงเอาไงล่ะมั่นนักเหรอฮะ มั่นนักเหรอ กูก็จะเข้าห้องน้ำทำไม เออ สัตว์ ไม่มีอะไรหรอกจ้า จะเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะเนาะปิดไฟเนาะ เจอกูเดี๋ยวบอกแล้ว มั่นไง ก็บอกแล้วว่าคุณน้องถ้า อยากอันนั้นถ้าอยากมีชีวิตอย่าคิดจะสู้พี่ พี่เป็นนักเลงเก่าฮัลโหล ทำอะไรก็ควรดูก่อนผู้ชายก็ตบมาแล้วผู้หญิงเอาไง ใส่อันนี้ต้องโดน back off no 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 ไฟกันมาไฟกันไฟกัน มาไฟกันมา มาตบกับผู้ชายแล้วเนี้ยกูเฮียมาตบผู้หญิงแล้วมันไส้อืมเป็นไรฮะเออ เตะไข่มันเออ หัวหน้าแก๊งเหรอเรื่องหัวหน้าแก๊ง ทางแก๊งต้องเจอพลังหญิง เจอ เฮ้ยเหลืออีกคนนึงเหรอไม่เป็นไรตบตบหัวหน้าแก๊งก่อนเลย มึงจะแล้วไหมล่ะมึงมึงจะแล้วไหมล่ะ มึงจะแล้วไหมล่ะเออมึงจะแล้วไหมจะแล้วไหมล่ะจะแล้วไหมจะแล้วไหม อืมจะแล้วไหม เออ เออเป็นไงหัวเราะด้วย อ้าวอีนี่ก็เอาไหมล่ะเอาไงล่ะ no no ต้องเจอครบแก๊งอีแก๊งเนี้ยมันชอบรังแกคนอื่นเจอกูพลเมืองดีอืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยมึงกล้าต่อยผู้หญิงเหรอ อืม อืม เออ เออ สู้ ไปละอืม ต่อยเสร็จอันนั้นต่อคันต่อฉันจำได้ว่าในเนี้ยมีกางเกงในปะ อ๋อคนละที่หรือเปล่ามึง ในนี้ไม่มีใครมาคมมาเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนั้นหรอก กางเกงในหล่น มีอะไรหนูช่วยไหม อันนี้คือ sorry ฉันเรามาดูนี้ดีกว่ามีอะไรไหมโอ้ยเห็ดเห็ดอะไรล่ะแครอทอีดอก โอ้ยมีอีโต้ด้วยนะ อันหนึ่งปิดสิ จะเก็บอะไรไว้ในนี้ดีนะ ทิ้งยังไงอ่ะ อ๋อฉันมีกรรไกรอยู่แล้วนี่ <laughs> ไปละ แบ๊วแบ๊วต่อ แบ๊วแบ๊วต่อ ไปแล้วก็ไปแบ๊วแบ๊วต่อละเออ โอ้ยทุกคนบ่ายสามแล้วว่าจะฉันมีเงินอยู่สิบบาทเองอะสิบบาทซื้ออะไรได้บ้างในเกมเนี้ย งงมากเอาเงินมาเรียนสิบบาทเหรอ สิบดอลลาร์หรือเปล่ามึงโอ้สิบดอลลาร์เลยเหรอ ก็ก็ไม่ธรรมดานะยังเด็กๆก็ ก็ถือว่าพอได้ ลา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  ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเก็บอะไรไว้เลยฮะ ในนั้นแหละฉันรู้ว่าในนี้มีกางเกงในแล้วอีกคนไหนวะนักเลงใช่ไหมที่เป็นคนขอให้หากางเกงในอะ <gasps> เจอแล้วไอ้ดอกกางเกงในลายอันนั้นกางเกงในผู้หญิงผู้ชายวะกางเกงในของคนญี่ปุ่นนะมึงกางเกงในสีแดงๆนะกลัวมากอีนั่นโรคจิตมากอยากได้กางเกงในงง คนไหนอยากได้กางเกงในวะผู้หญิงเหรอ ช่างมันเถอะ งั้นก็ถือว่าคลิปเนี้ยก็ถือว่าเป็นบุญของอีโอสนะที่ได้รอดไป อืมในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์นั้นๆของภาคแม่ยันเดเระให้นะว่าแต่ละคนต้องการอะไรบ้างนะแต่อาจจะไม่ครบทุกคนนะเพราะว่าคนในโรงเรียนเนี้ยเยอะมากตัวละครในโรงเรียนเนี้ยจริง เฮ้ยอินี่ปะ อินี่ปะที่ขออ่ะ I'm so sorry
I hate if you're with. Really?
ไม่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  very
I hate if you're will. Really?
โอ้ยสัตว์ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ไม่หนึ่ง ฉันงงอ่ะคนนี้คือใครอ่ะ โอ้ยกระเป๋า โอ้ยเลิศ กุชชี่ อะไรของมึงเนี่ยมึงมันทำอะไรเนี่ย ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้เปล่า ไม่ไม่ได้ถ่ายหรอก แกล้งแม่งอืม อุ้ยอะไรอ่ะ ฮัลโหล เอาก็จะไม่คุยกันเหรอ พอดีเลยตรงเนี้ยใกล้ๆพอดีเลย ผมต้องเจอซะมั้ง ไม่ไม่คุยกับกูใช่ไหม ไม่คุยกับกูใช่ไหม ฮะมึงมานี่ พอแล้วพอแล้ว มั่นไงไม่คุยไง ต้องเจอบอกแล้ว เรียบร้อยจ้า กระจุบจุ่มจุ่มก่อนเลย จุ่ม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  จุ่มจุ่ม อ้าวรอยเลือดล่ะ เอาจุ่มจุ่มสิจุ่มจุ่มเอาก็จุ่มแล้วก็กูจุ่มไปแล้วไง อีหยอก โอ้ย เอามานี่อยู่ในนี้ก่อนนะ ฉันรู้ว่าเธออยู่ในนี้ได้ ฉันจุ่มจุ่มแป๊บหนึ่ง เจอเลยน้ำเริ่มดำแล้ว ว่าย มันมีคนอยู่ไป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  ปิดปิด เราต้องเก็บหลักฐานนะทุกคนนะฉันนี่แหละมือโปร สิบห้า ทำเข้ามานะ ปิดไฟด้วย ดูท่ามันนอนดีนะเกลียดจัง โอ้ยมานี่ดิ โอ้ยมันปล่อยเมนไว้อะ มาตรงนี้นะ อ๋อกูเก็บของไม่ได้อะอีนี้มันปล่อยเมนไว้น่าเกลียดจัง อ่าเอา เอาพันพันพันตัวไหน เอาเอาพันตัวไหน อันนี้เปล่า อ๋อนี่ หนึ่ง เอาไปคืนจ้า ไม่ต้องเนาะในห้องน้ำไม่มีอยู่ เสื้อผ้าเสื้อผงเสื้อผ้านี่ที่หลังได้ไม่เป็นไร โห มึงตายมึงยังอันนั้นอีกเหรอ กูต้องมาโอ้ยแม่บ้านสาว จมจมจม ไม่ได้สิเราเราต้องเก็บอันนี้เราเก็บอันนี้ไว้ก่อน เก็บอันนี้ไว้ในนี้นะ เก็บไว้นะ อ้าวอีดอกข้างตัวเองหนึ่ง ฉันนั้นรีบไปโอ้ย ใครมาวะ ฉันรีบเปลี่ยนชุดแล้วแหละ ใครอ่ะมึงมาเดินอะไรตรงนี้กูจะเปลี่ยนชุดโรคจิตอืม อย่าเห็นนะ ว้าว ถอดเลยจ้า ไปอาบน้ำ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 ทางกระเป๋ากูงง งงมากอาบน้ำทางกระเป๋าเหรอยันเดเละมึงบ้าเปล่า ชุดสคูลอันนี้สักว่าชุดนี้ ชุดไม่ไงบ้าอุ้ยเสียวมากไม่เอา ชุดนี้ ไปเลยวันนี้แล้วก็แอปแอปมีเรียนมีเรียนพละแอปแอปใครวะนั่นอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น วันนี้หนูก็มีเรียนนิดเดียวค่ะพี่ โอ้ยนี่เอาไปล้างเอาไปล้าง ฉันเป็นคนที่บอกแล้วฉันเป็นคนที่เก็บหลักฐานนี้เนียนที่สุดจริงๆแผ่นฟอยล์ทำอะไรวะ ลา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 พวกอีหวาน ก็ว่าแหละคนเรามีกรรมมาเนาะ โอ้ยฉันฉันรู้ละแผนจีบรุ่นพี่คือใส่ชุดนี้ไปยั่ว อ่ะแล้วรุ่นพี่กูไปที่ไหนล่ะกูงง แล้วมึงมาแอบมองอะไรผู้หญิงคุยกันเนี่ยฮัลโหลเธอมีคนแอบมองเธอด้วยนะอีเนี่ย ตำนานมากเกมนี้อาบน้ำทั้งกระเป๋าวันนี้มันก็เลิกเรียนแล้วนี่สี่โมงแล้วนี่รุ่นพี่กลับบ้านแล้วแหละ แล้วหนึ่งฉันต้องเก็บหลักฐานไม่งั้นจะโดนตำรวจจับ ตำรวจจะจับกู มันก็เร็วเหลือเกินเนาะ เออมันปรับเพลงได้ไหม เออนะเล่นจะจบเกมก็เพิ่งรู้ว่ามันปรับเพลงได้เออช่างมันเถอะ แล้วเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เย้ ไปละ ก็ชุดนี้ก็แอบเสียวอยู่อุ้ยเสียเป็นแม่มดจะเสียมาชมรมนี้ ไม่ได้สิ F เปลี่ยนเปลี่ยน อ้าว เอาเข้าไปไงอะ อาบน้ำอีกรอบไหมอาบน้ำอีกรอบอาบน้ำอีกรอบ อาบไม่ได้แล้ว นี่ดอกให้กูใส่อันนี้เพื่อ เออแมนแมน <laughs> แมนแมนครับผม อ๋อฉันใส่ได้ละ ไปหนึ่ง แมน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  เออ แมนแมนอยู่กลับบ้านกันเถอะ ใกล้จะมืดละ ก็บ่ายแล้วเนี่ยบ่ายแล้ว เซลไหม อ้าว แล้วก่อนไปก็จ่ายเงินซื้อเป๊ปซี่กินก่อน โอ้ยกระเป๋ากระเป๋าโรงเรียนนี่เอากลับบ้านเลยเนาะ เออ กระเป๋าเลยเอากลับบ้านนี่คือการจิก กลับบ้านละ จะจ้องมึงไว้ นะ
I know you're hiding something.
ไม่รู้ไม่มีไม่มีหรอกครับพี่ กลับบ้านไปนอนแล้ว เย่ เราเราจะมาเราจะมาลุ้นกันว่าตำรวจจะจับเราได้ไหม จับไม่ได้เออ <laughs> ไปเถอะ เอาภารกิจต่อไปฉันเหรอ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วกับการเล่น Yandere ภาคแม่นะเป็นไงบ้างคอมเมนต์กันได้ว่าชอบไหมนะทุกคนนะถ้าอยากให้ทำอีกก็ขอให้คลิปนี้มีไลค์สักสิบฉันก็พอใจละไปละบ๊ายบาย